I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเขาวงกตกัน แต่ว่าคนเล่นเนี่ยเป็นคุณเมอร์ซี่นะเขากำลังสร้างอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าไปแล้วนะคะ
ไปเลย
ก็คือตอนนี้ถ้าเราเล่นตอนมืดเราต้องใช้อันนี้
ไฟฉาย แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เล่น ตอนมืด
ใช่ เพราะว่า อี พี สองอ่ะ ตอนมืด เอ้ยไม่เอา
ใช่
อี พี สองอ่ะ เราจะทำให้มันมืดสนิทเลย โอเคไหมคะ
เราจะเข้า
ไปแล้วนะคะ เราต้องไปหาตามหาไม้กระทาให้ได้
ใช่ กันต่อเข้ามาสู่ด่านอะไรคะ
เราต้องเลือกทาง
เลือกทางค่ะ
ต้องเลือกทางอยู่ทางหนึ่งก็คือ เราอ่ะ จะต้องผ่านไป เป็ดวันนี้ไม่รู้จะเชื่อใจได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้แน่นอน มีขี้มูกด้วย
มาเชิญค่ะ
มันดูดู มันคาบตัวอะไรอยู่ มันคาบ มันคาบเหรียญทอง ส่วนตัวนี้ได้มีสร้อยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเลือกทางนี้กันเถอะค่ะ อย่าไปใกล้มากนะเรามาตามหาไม้กระทา
เราเข้ามาสู่ถ้ำมืดแล้วนะครับ ตามหาไม้คทาวิเศษเพื่อปราบโจร โจรเสือ โจร โจรฟันด
แต่ว่าเรา
ำ มีเสือแปลกเป็นเจ้ามีครัวนำ อ้าว เชิญเข้าไปในเขาวงกตสีมืดเลย
อือหือ ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะเนี่ย
ทางนี้ ไปทางนี้กับทางนี้ ไปทางไหนดีท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราเลือกไปทางนี้กันก่อน
อันนี้คือห้องสตูดิโอใหม่ แต่มันก็ไม่มีแผ่นสตูดิโอแหละ เป็นห้องธรรมดา
เราเจอแล้วนะคะ ไม้กระทา เดี๋ยวเราต้องหาทางออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่ได้ออกจากในวันนี้ เราจะ มันก็จะมี
เดี๋ยวเขาวงกตก็จะถล่มแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องมุดกลับไปทางเดิมแล้ว
มุดกลับไปทางเดิมไม่ได้ต้องไปหาทางออกเลยค่ะ
ใช่ เราต้องมุดกลับไปฝั่งเดิมก่อนแล้วค่อยไปหาทางออก
ซ้ายหรือขวาดี เราไปทางนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าตากล้องอยู่ทางนี้
แต่กล้องอยู่ทางนี้
เดี๋ยวตากล้องดาว มันยิ่งของขึ้นอยู่ทุกคนค่ะ เรามีปัญหาหนักมาก เล็กขนาดนี้
มุดไปให้ได้แล้วเร็ว
ไม่ได้ โอเค ก็พอได้อยู่ เฮ้ยอย่าติดมาเด้
ใครอยากให้เมอร์ซี่ cast เกมบ้างคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือใครอยากให้ตี้สอนตัดต่อ คอมเมนต์มาได้เลย
แต่ว่าเราต้องไปเรามาทางนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ และเราต้องไปหามีดให้เจอด้วยค่ะ เพราะว่า
แล้วมีอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงเจอแล้ว
มี
มีด
อืม
ก็คือว่าในนี้มันไม่มีตัวอะไรหรอกค่ะ มีแค่จระเข้
อืม
จริงๆอ่ะ เราอ่ะจะต้องเอามีดอันนี้เป็นมีดวิเศษนะ เราต้องไปต่อสู้ ถ้าเกิดว่ามีดอันนี้หักอ่ะ และและโจรยังไม่ตายเนี่ย อันเนี้ยมันจะไปอยู่ในมือโจรทันทีเลย และเราก็จะ ต่อยก็จะไม่เจ็บค่ะ เดี๋ยวเราต้องห้ามทำให้มีดอันนี้หัก แล้วก็ต้องแทงให้ตายก่อนนะคะ ถึงจะหักได้ เราต้องไปทางออก
ออกมาสู่ทางออก
มาทางออกแล้วค่ะ อีกแป๊บเดียวมันก็จะถล่มแล้วเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเราจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าโจรมันไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ
บายบายท่านผู้ชม
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย อยากให้เบอร์ cast เกมไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง